बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมอีกหนึ่งวิดีโอที่ช่อง YouTube ของมิสเตอร์แซมนะครับ วันนี้จะได้นำเอา วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคต้นๆและยุคปลาย เอามาให้กับพี่น้องได้ชมถือว่าเป็นพระเครื่องนะฮะ ของหลวงพ่อเดิมจะได้นำเอามาให้ท่านได้ชมนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราววันนี้พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เลยได้เลยนะครับ อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับ หมายเหตุไว้นะครับ เพราะเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้ พี่น้องที่อยากจะ หลังจากชมผมจบแล้วนะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ โอเค วันนี้ผมจะได้นำเอาเรื่องราววัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมาให้กับพี่น้องอได้ชม ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่พบเจอได้ยาก พบเจอได้ยาก และก็นานๆจะพบเจอทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วย พระองค์นี้นะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระ ปิดตาหลวงพ่อเดิม รุ่นเล่นแร่แปรธาตุนะฮะ รุ่นเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย เราไม่ค่อยได้พบเจอหรอก เพราะว่า เจอได้น้อยนะฮะ สมัยเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนนู้นนะฮะ ผมก็ไปเจออยู่ใน แถวท่าพระจันทร์ที่เขาวาง ขายเป็น เป็นแผงๆ เป็นแผงๆอะไรเนี่ย ผมก็ไปเลือกเก็บมาพวกนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายพิมพ์นะครับ พระปิดตารุ่นแร่เล่นแร่แปรธาตุเนี่ยของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ เป็นพระที่ปิดเป็นพระปิดตาที่สร้างขึ้นในยุคต้นๆนะฮะที่หลวงพ่อเดิมท่าน ทดลองวิชานะครับ เล่นแร่แปรธาตุของท่านนั่นนะฮะ ก็จะมีพระพิมพ์นี้ออกมาด้วยนะฮะถือว่าเป็นพระปิดตารุ่นแร่รุ่นเล่นแร่แปรธาตุเป็นพระปิดตามหาอุดนะพบเจอได้ยากมากนะครับ รูปร่างลักษณะ เรามองเผินๆเนี่ยจะเหมือนกับของพ่อเฒ่า วัดหนังหรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ แต่ไม่เหมือนกันนะไม่คือไม่เหมือนกันไม่ต้องไปยัดกูไม่ต้องไปยัดวัดนะครับไม่ต้องไปยัดวัดว่า เป็นของหลวงปู่เอี่ยมไม่ใช่เลยนะครับ ราคาไม่ไม่ต้องไปกลัวว่าจะหนีกันราคาไม่หนีกันนะฮะราคาไม่หนีกัน เพราะฉะนั้นของหายากอย่างเงี้ย ราคาเขาสูงอยู่แล้วนะครับพุทธคุณนั้นเป็นที่เลื่องลือนะครับ เดี๋ยวจะมีจุดแตกต่างตรงไหนไปเดี๋ยวจะบอกนะครับ เท่าที่พบเห็นนะครับพระรุ่นนี้จะมีอยู่แบบสองหน้า แบบสองหน้ากับหน้าเดียวนะครับ แบบสองหน้ากับหน้าเดียวแต่องค์นี้เป็นสองหน้านะครับสองหน้าและหน้าเดียวนะมีเนื้อมีเนื้อสำริดนะมีเนื้อสำริด สำริดเงินนะครับโลหะผสม เนื้อตะกั่ว มีหลายเนื้อนะมีมีหลายเนื้อ มีหลายเนื้อ แต่เราไม่ค่อยได้พบเจอเราจึงไม่ค่อยได้ผ่านหูผ่านตานะครับไม่ไม่ค่อยได้ผ่านหูผ่านตาพบเจอได้น้อยวันนี้ผม นำเสนอให้กับพี่น้องได้ชมนะ วัตถุมงคลสองชิ้นนี้ผมได้มาจากตระกูลที่เป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับเป็นตระกูลเก่าแก่มากนะครับเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมตั้งแต่ยุคต้นๆเราจึงได้เห็นวัตถุมงคลที่ เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นจะอยู่ที่บ้านนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็โชคดีที่ได้มีโอกาส ไป รู้จักกับท่านและท่านก็เมตตาผมนะครับ คนผู้ที่เก็บเนี่ยท่านผู้ที่เก็บเนี่ยเป็นรุ่นพ่อซึ่งเสียเสียชีวิตไปห้าสิบกว่าปีแล้ว นะเสียชีวิตไปห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับที่ท่านเก็บมาเนี่ยแล้วก็ตกทอดมาสู่รุ่นลูกอายุตอนนี้เก้าสิบนะก็เก้า เก้าสิบกว่านะรุ่นลูกนี่นะเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลเหล่านี้ถูกเก็บมาจากวัดโดยตรงเพราะท่านสนิทกับหลวงพ่อเดิมมากนะครับ อ่ะมาดู นี่พระปิดตารุ่นนี้นะครับเป็นพระปิดตามหาอุด รุ่นเล่นแร่แปรธาตุสองหน้านะครับนี่สองหน้านะครับ เนื้อหาเขาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสำริดเงินนะเป็นสำริดเงิน ดังนั้นเนื้อหาเขานี่จะออกเป็นเงินวาวๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยเป็นเงินวาวอย่างนี้นะครับ แบบเนื้อตะกั่วก็มีนะครับรุ่นนี้เป็นเนื้อตะกั่วก็มีนะแต่นี่มันสำริดเงินนะครับ เขาจะเหมือนเงินเลยเห็นไหมครับเขาจะเหมือนเงินเลย นี่เราจะดูเนื้อนี่นะครับ นี่เป็นแบบนี้ ดูความเก่าดูคราบใครความเก่า องค์จะใหญ่กว่าพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วของหลวงพ่อเดิมโดยทั่วไปนะครับ นี่เป็นพระปิดตาสอง มีพิมพ์สองพิมพ์มีพิมพ์สองหน้านะฮะเป็นการหล่อแบบโบราณนี่อย่างนี้ จะแตกต่างจากวัดหนังนะจะแตกต่างจากวัดหนังก็คือมีจุกอยู่บนหัวนี่แหละครับนี่ มีจุกอยู่บนหัวนี่มีจุกอยู่บนศีรษะนี่นะครับเนี่ยแหละครับ ไม่ได้เหมือนวัดหนังนะครับไม่ได้เหมือนวัดหนัง ความเก่านั้น อายุเกินร้อยปีนะ หลวงพ่อเดิมนี่ท่านสร้างพระตั้งแต่ ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบกว่าๆนะ บางคนบอกว่าปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบอันนี้ไม่ใช่แล้วครับอันนี้ไม่ใช่ ห่างไกลครับ ปีสองพัน เอ่อปีพศสองพันสี่ร้อย ห้าสิบกว่าๆนะครับท่านเริ่มสร้างวัตถุมงคลนะ เราจะเห็นวัตถุมงคลบางรุ่นจารึกพศไว้อย่างเช่นมีดขุดว่านปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกนะแล้วก็ก่อนนั้นอีกนะครับมีก่อนนั้นด้วย นี่พระปิดตาพิมพ์นี้จึงถือว่าเป็นพระปิดตาที่ ดูง่ายสบายตาเป็นที่รู้จักนะเป็นที่รู้จักของ ของคนทั่วไปแล้วตอนนี้นะครับ ราคาไม่ถูกนะครับราคาไม่ถูกนะเพราะว่าหายากพระปิดตาพิมพ์สองหน้านี้เป็นพระปิดตาที่หายากมากกว่าพิมพ์หน้าเดียวหลังยันนะครับ แล้วเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่เขาเรียกว่าสำริดเงินเนี่ยนะครับบางคนบอกเป็นเนื้อเงิน <laughs> เป็นสำริดเงินนะครับแล้วก็ดูคราบไคลเป็นแบบนี้เอกลักษณ์มากเลยนะครับถ้าเนื้อนี้คราบไคลแบบนี้เลยนะ นะครับ เรื่องความเข้มขลังเรื่องเรื่องหลวงพ่อท่านกำลัง วิชากำลังแรงเลยนะช่วงนั้นรุ่นเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย ท่านสามารถทำเล่นแร่จน จน พวกตะกั่วพวกอะไรนี่กลายเป็นทองคำได้นะครับจนกลายเป็นทองคำ แล้วท่านก็ทำให้ลูกศิษย์ดูและลูกศิษย์เห็นแล้วเกิดความโลภท่านจึงสลดสังเวชนะฮะท่านโยนลงสระเลยนะฮะเหรียญทองคำเหรียญนั้นท่านโยนลงสระ พอท่านเห็นความโลภในแววตาของบรรดาลูกศิษย์ที่อยากได้ ท่านก็ทิ้งเครื่องไม้เครื่องมือหมดเลย ทิ้งเครื่องไม้เครื่องมือหมดท่านไม่เอาอีกเลยเพราะท่านบอกว่ามันเป็นการ ปลุกเร้ากิเลสของคนนะฮะพอเห็นทองแล้วตาลุกวาวเงี้ยท่านไม่เอาอีกเลยนะครับเนี่ยเป็นพระรุ่นนั้นนะฮะเป็นพระรุ่นเล่นแร่แปรธาตุรุ่นนั้นเลยนะครับ นี่ เหมือนวัดหนังแต่ไม่ไม่ได้เหมือนวัดหนังนะครับนี่คล้ายๆวัดหนัง เนี่ยแต่มีมีจุกอยู่ด้านบนนี่ใช่ไหม เนี่ยเนื้อก็แตกต่างนะครับ เนื้อก็แตกต่างอันนี้เป็นสำริดเงินเป็นเนื้อทองผสมก็มีนะเป็นเนื้อโลหะผสมก็มีเป็นเนื้อ เอ่อพวกเมฆพัดอะไรพวกนั้นก็มีนะฮะ ตะกั่วมีสำริดเงินมี เก่าจริงนะครับอันนี้อยู่ในตระกูลลูกศิษย์เก่าแก่เลยเนี่ย เราไม่ค่อยได้พบเจอหรอกครับแบบนี้นี่เป็นพิมพ์ที่พบเจอยากที่สุดนะครับ เป็นพิมพ์ที่พบเจอยากที่สุด นี่แหละครับผมถึงบอกว่า วัตถุมงคลแบบนี้แหละครับนี่เป็นวัตถุมงคลที่กินตากินใจมากเลยนะครับ นี่ เก่าเก๋ากึกอายุเกินร้อยปีนะครับ มีเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับเนื้อหาก็เอกลักษณ์เนื้อหาก็เอกลักษณ์ด้วยพิมพ์ทรงก็เอกลักษณ์ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปยัดเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะไม่ไม่ต้องไปยัดเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เผลอๆราคาแพงกว่าด้วยนะครับหายาก นี่มีเป็นการหล่อช่อเห็นไหมครับมีรอย มีรอยหักช่อนี้เลยเห็นไหมครับใต้ฐานนี่นะครับ เป็นของโบราณจริงๆนะครับเป็นของโบราณจริงๆอายุเกินร้อยปีพบเจอยากที่สุดนะฮะ บางคนนี่เป็นเลี่ยมทองฝังเพชรไว้เลยนะครับ เอาของที่พบเจอยากๆมาให้กับพี่น้องได้ชมนะนี่ ของที่พบเจอยากที่สุดเอามาให้กับพี่น้องได้ชมก็จดจำรูปแบบไว้นะครับ จดจำรูปแบบไว้ บางทีท่านไปเจอก็ได้นะ แต่ไม่ค่อยได้พบเจอหรอกแต่ถ้ามีโอกาสมีวาสนาไปเจอพี่น้องก็อย่าให้พลาดนะครับนี่คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับที่พบเจอยากที่สุดแล้วนะครับ หายากพอๆกับเหรียญจอบเล็ก เหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่หายากพอๆกันเลยนะ บางคนบอกเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเดิมไม่มีมีสิครับ <laughs> มีเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอามาให้ชมอีก นี่ เนื้อในจะเป็นสีเงินอย่างนี้เลยนะครับนี่สำริดเงินบางคนก็ตีเป็นเนื้อเงินนะนี่เป็นอย่างนี้นะครับคราบไคลแบบนี้ทุกองค์นะครับ นี่หนึ่งองค์นะ อ่ะ หนึ่งองค์ไปแล้ว มาดูภาพถ่ายในยุคปลายของท่าน ในยุคที่ท่านมีอายุมากเลยนะครับ ภาพถ่ายพวกนี้ ได้ถูก แปล เขาเรียกว่าตอนหลังๆเนี่ยในพงในเพจเนี่ยมาแปล มาแปลไปเยอะนะครับมามามาแปลเป็นจนถีบ ให้รูปถ่ายรุ่นรุ่นไอ้รูปอื่นๆเนี่ย ไม่ใช่หลวงพ่อเดิมนะฮะ ไปชี้ตำนงไปตำหนิอะไรกันจน จนรูปถ่ายรุ่นอื่นๆคนใหม่ๆไม่รู้จักนะครับ อ่ารุ่นนี้แหละครับมีหลายแบบรุ่นนี้มีหลายแบบนะครับ มีหลายแบบรุ่นนี้ ก็จะมียันนะโมพุทธายะอยู่บริเวณนี้ ลางๆอีกภาพหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่ภาพนี้นะ ซึ่งไม่ใช่ภาพนี้ อันนั้นก็แท้นะครับที่มีเราเอากล้องส่องดูมันจะเห็น <coughs> ยันพระเจ้าห้าพระองค์ลางๆเลยนะบริเวณฐานนี้นะครับ อันนี้ถ้าไปเจอก็อย่าอย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับนี่เป็นภาพหลวงพ่อเดิมในยุค ปีสองสี่เก้าสามนะครับปีสองสี่เก้าสามเป็นยุคปลายแล้ว นะครับ เนี่ยเราจะเห็นภาพหลวงพ่อเนี่ยท่านอายุเยอะนะครับ อันนี้อีกหนึ่งภาพนะครับหนึ่งภาพ มีหลายแบบนะครับ อันนี้เป็นแบบสองหน้า นะครับนี่เป็นแบบสองหน้าเห็นไหมครับนี่ได้มาจากตระกูลเก่าแก่จริงๆที่ได้มาจากวัดจริงๆเป็นภาพ อัดกรอบกระจกนะครับ สองหน้านะครับ ตรงนี้ เป็นยันนะโมพุทธายะนะเป็นยันนะโมพุทธายะ หรือยันพระเจ้าอมโลกนะครับ ไอ้นี่เป็นณซ่อนหัวนะตัวนี้เป็นณซ่อนหัวใช่ไหม ตรงนี้เป็นณลือชานะตรงนี้เป็นณลือชานะครับ นะโมพุทธายะพระเจ้าห้าพระองค์ณซ่อนหัวณลือชานะครับณลือชานี่ก็เปรียบเสมือนกับมหาอุดหรือว่าอยู่ยงคงกระพันชาตรีนั่นเองนะครับภาพหลวงพ่อนี้ มี ปาฏิหาริย์มากนะครับมีปาฏิหาริย์มากอย่างเช่น คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมแล้วก็อัคคีภัยนะครับอัคคีภัยป้องกันเหตุร้ายอะไรต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ นี่แคล้วคลาดทั้งหมดเลย แต่ภาพนี้แปลกแปลกตรงที่เขาขึ้น เขาขึ้นลาเขาขึ้นอะไรเนี่ยเป็นรูปใบไม้เลยนะครับตรงหน้าอกหลวงพ่อเนี่ย เห็นไหมครับเขาขึ้นลาอยู่ภายในเนี่ย มันเป็น ใบไม้อยู่ตรงหน้าอกหลวงพ่อเลยนะ นี่ เก่ามากๆนะครับ เก่าขนาดไหนเราดูตรง การตัดกระจกนี่ก็รู้นะการ การตัดกระจกเนี่ย มันจะไม่มีความคมแล้วนะเนี่ยไอ้บริเวณที่เราเนี่ยจะไม่มีความคมนะครับ เพราะมันได้ ขูดอันนู้นไปขูดอันนี้ไปความคมบริเวณตรงรอยตัดพวกนี้จะไม่มีนะครับจะไม่มี เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีความวาวนะไม่มีความวาวเนี่ยด้านไปหมดแล้วเห็นไหมครับรอยด้านไปหมดแล้วนี่คือกระจกตัดเก่านะครับกระจกตัดเก่าเวลาเราพิจารณาพิจารณาอย่างนี้นะกระจกตัดเก่าแล้วเวลารูดเนี่ยมันจะไม่มีความคมนะเพราะว่าการเวลามันนานเนี่ยมันขูดนู่นขูดนี่ไปมันจะถูกบินไปมันไม่มีความคมแล้วครับนะครับ เนี่ยอย่างนี้ดูง่ายนะภาพอย่างนี้ดูง่ายนะครับนี่แท้เลยนะครับแท้ตาเปล่าด้วยนะครับ แท้ตาเปล่านะครับ มีหลายแบบนะอย่าไปยึด อย่าไปยึดแบบว่าจะต้องมี มีมีค้นขนบริเวณนี้มีค้นขนบริเวณนี้เท่านั้นภาพนั้นเขาเล่นกันโอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะไม่ใช่อย่างนั้นเลย มีหลาย มีหลายรูปนะฮะมีหลายรูปบอกบอกไว้ก่อนเลยนะอย่าไปเล่นในลักษณะแบบที่ในเพจเขาเล่นอะไรกันอย่างนั้นไม่ได้นะภาพหลวงพ่อหายไปเยอะเลยนะอย่างนั้นอ่ะ นี่คืออีกหนึ่งภาพนะครับนี่คืออีกหนึ่งภาพและไอ้ตรงที่มีนะโมพุทธายะลางๆอยู่บริเวณนี้ก็ใช่นะนะใช่นะครับ ภาพหลวงพ่อภาพนี้แหละครับ เป็นภาพปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนี่แหละครับ เป็นภาพยุคท้ายๆของท่านนี่แหละ อันนี้เก่าเลยนะครับเก่าเลยนี่จากตระกูลเก่าแก่จริงๆตระกูลที่เป็นลูกศิษย์หลวงหลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับนี่ เห็นไหมครับ ภาพนี้รู้สึกว่า อ่ามันมีฝุ่นมันมีละอองเข้าไปมันบางทีมันมีน้ำซึมเข้าไปด้วยเนี่ยบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ เนี่ยมีอากาศซึมเข้าไปทำให้เกิดเป็น เกิดเป็นลาที่เป็น ลาดอกไม้ใบไม้ขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมครับอยู่ด้านในเลยนะ นี่นะครับ นี่แหละครับเป็นถือว่าเป็นภาพแท้ดูง่ายนะครับเนี่ยเป็นภาพแท้ดูง่ายเลยเนี่ย นี่เห็นไหมครับ พอดีมีเพลงเข้ามาอีกเดี๋ยววิดีโอผมจะถูกลิขสิทธิ์อีกนะเนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะครับเอามารีวิวก็แล้วกันนะครับ อ่าบางทีเสียงมันไม่เงียบเนี่ยก็มัน รู้สึกยังไงไม่รู้เดี๋ยวก็ อาจะโดนลิขสิทธิ์เข้านะครับประมาณนี้ดีกว่านะจบประมาณนี้นะครับท่านก็ดูเอาธรรมชาตินะฮะดูเอาว่ามีความงดงามมีความดูง่ายประมาณไหนท่านก็ดูเอานะครับ เนี่ยดูง่ายเลยเห็นไหมครับ ดูง่ายทั้งสองชิ้นนะ ดูง่ายทั้งสองชิ้นนะครับ นี่ประมาณนี้ สำหรับพี่น้องที่ ชมวิดีโอจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนเรียนรู้นะฮะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับที่ผมทำออกมาบางวันสองวิดีโอบางวันหนึ่งวิดีโอบางวันก็เว้นไปบ้างแต่วันนี้ผมทำสองวิดีโอเลยนะ ทำสองวิดีโอเพื่อให้พี่น้องได้ชมวัตถุมงคลซึ่งผมมีเยอะมากนะมีเยอะค่อยๆทยอยออกมาให้ท่านได้ชมนะได้มาใหม่อยู่เรื่อยๆก็มีนะของเก่าก็เยอะที่ยังไม่ได้ทำวิดีโอให้พี่น้องได้ชมนะ ยังเยอะเลยนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก เพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาดนะฮะอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาดมันจะมันจะติดต่อผมไม่ได้เพราะเป็นไลน์เก่านะครับต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอต่อไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।